อีกอย่างหนึ่งครับที่ทราบมาว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้มีการ ไป เรียนในเรื่องของการตั้งศาลพระภูมิที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือคุณครูถนอมยังยิ้มนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปูชนียบุคคลของท่านอาจารย์ใช่ไหมครับเป็นเป็นครูอีกหนึ่งท่านที่
อ๋อ ถนอมอย่างยิ้มอ่า
ที่เรียกได้ว่านะครับท่านอาจารย์เนี่ยเดินทางไปเรียนในสวนมะพร้าวเหมือนกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับในตอนนั้น
เออจริงๆก็มันก็ผูกโยงมากับที่เราไป ไปศึกษาไปฟื้นฟูวัฒนธรรมลงพื้นที่คือตอนนั้นเนี่ย
ลงพื้นที่
ถ้าย้อนกลับไปก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยมาอยู่ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยเราเคยมีไหว้ครูดนตรีไทยกันบ้างหรือยัง ก็ยังมีการไหว้ พอ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ก็ได้ความเมตตาจากคุณครูเฉลิมบัวทั่งนี่แหละ
เดินทางมาจากจังหวัด
มามาจากจังหวัดนนท์พ่อมาด้วยอะไรเงี้ยขับรถกันมาก็มาเป็น พราหมณ์อ่านโองการไหว้ครูให้โอ้ก็ชื่นใจมากนะ
ครับ
คุณตาอุตส่าห์มาก็เริ่มไหว้ครู ก็ก็พอท่านรอสอธงดวงเจริญนี่แหละเอ้า ไอ้ลูกมึงจะทำอะไรบอกเดี๋ยว พอหาเงินให้อะไรเงี้ยโอ้ก็ตอนนั้นการเบิกจ่ายก็ยากนะแต่แกท่านก็ทำให้ได้หมดอ่ะ ก็ไหว้ครูเป็นครั้งแรกครั้งที่หนึ่งในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นครั้งจนถึงปัจจุบันนี้
นะ ถึงปัจจุบันเนี่ย
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการ รวมลูกศิษย์ที่จบไปแต่ละรุ่นเนี่ยมาก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันใน
อ่า
วันไหว้ครูด้วย
เดิมที่แค่จะสืบสานประเพณีให้มันมีอยู่
จากเดิมคือ
แล้วก็ให้มันถูกต้องตามประเพณีนั่นแหละ
ครับผม
คือเรียนดนตรีกันแล้วไม่ไหว้ครูเนี่ยมันก็ มันยังไงอ่ะเออ มันไม่สมบูรณ์อ่ะ
ครับผม
ก็พยายามทำ ก็ยี่สิบเก้าคุณตามาไปยี่สิบเก้าเนี่ยคุณตาก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วตอนนั้นแต่ท่านก็คงจะรู้ตัวว่าท่าน
อายุ ก็
อะไรเงี้ยนะซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าท่านเจ็บป่วยอะไรไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ปียี่สิบเก้านี่แหละคุณครูเฉลิมบัวทั่งก็เลย มอบ โองการให้ซึ่งจริงๆนะเรายังอายุน้อยยังไม่อาวุโสแต่ คุณตานะคุณตาเหลิมน่าจะรู้ว่าเออท่านจะอยู่อีกไม่นานอะไรเงี้ยก็มอบไว้ให้ก่อน แต่เราก็ยังไม่ได้ทำพิธีนะได้ก็รับมา เสร็จแล้วก็ไปฟื้นฟูก็ได้ครูมาอีกท่านหนึ่งคุณครูประสบวงจีนเป็นครูหนังใหญ่วัดขนอนที่เราก็เคารพนับถือท่านก็เมตตาให้หลายๆอย่างมาท่านก็เลยมาพอ พอคุณครูเฉลิมเสียชีวิตอ่ะ ก็ได้คุณครูประสบเนี่ย
มาลงการ
มาอ่านโองการไหว้ครูต่ออีกเพื่อไม่ให้ขาดช่วง จนกระทั่งคุณครูประสบเสียชีวิต ตอนนั้นคุณครูประสบมาก็มีคุณครูจางกันเก่าด้วยครูเชิดหนังใหญ่มา เอ่อพอคุณครูเสียชีวิตหมดแล้วทีเนี้ย ก็บังเอิญได้ไปรู้จัก คุณครูถนอมอย่างยิ้มนี่แหละ อ่าก็ มันโอกาสที่เจอกันคืออืมครู ครูเฉลิมเสียชีวิตครูประสบเสียชีวิต ต้องไปเอาครูถนอมมา ท่านก็เมตตานะท่านเป็น ศิลปินพื้นบ้านดีเด่นของอำเภอดำเนินสะดวก
เป็นปราชญ์
โอ้ยแต่ แต่คุณครูท่านเนี้ยลำบากที่สุดเพราะว่าหนึ่งไม่มีถนนเข้าบ้าน ต้อง วัดแจ้งจะวัดอะไรนะ วัดเจริญสุขาเออไม่ใช่วัดเจริญ วัดอะไรจำไม่ได้ละต้องไปที่วัดเนี้ย แล้วก็พายเรือยืมเรือวัดมาพายเรือมาบ้านครู แล้วทุกทีที่ไปก็แหมมัน
ถูกช่วงจังหวะไหมครับน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำลงทุกทีต้องว่ายทวนต้องพายเรือทวนน้ำมาดีว่าเราอยู่ปทุมอยู่อยุธยาเนี่ยพายเรือเป็นอยู่แล้ว
พายเรือทวนน้ำ ครับ
ครูบอกมาได้ยังไงเนี่ยบอกพายเรือมา มีครั้งหลังเนี่ย น้ำเชี่ยวมากพายแล้วเหนื่อย ไปแพะอยู่หน้าบ้านกันมาหาใครบอกไปหาครูหนอมครับแต่แต่พายไม่ไหวเหนื่อยพักเดียว อ่าก็ไปเรียนกับครูเขามาครูก็เมตตา อ่าก็ตอนหลังเนี่ยครูก็มาไหว้ครูให้ตลอด ท่านก็มอบโองการเช่นเดียวกัน เราก็ นึกในใจเนี่ยเมื่อไหร่ครูเขามอบเนี่ยกลัวแกจะอยู่กับเราไม่ได้นาน จริงๆครูอายุยืนนะครูถนอมยังยิ้มเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปได้ปีเนี่ย
ร้อย
หนึ่งร้อยปีพอดี
หนึ่งร้อยปีพอดีนะ
อืม ก็ ให้ให้โองการมาให้คาถา ตั้งศาลพระภูมินู่นนี่นี่อะไรมากมายจริงๆก็ ก็ถามตัวเองเนี่ยไม่ไม่ได้คิดนะว่าจะต้องมาทำอะไรต่างๆแบบเนี้ย
ครับผม
แต่ก็เหมือนกับเรียนรู้ ใช่ว่าไปบาไปขามอะไรเงี้ย
คืออาจจะเป็นตั้งแต่ในในช่วงวัยเด็กของอาจารย์ที่อาจารย์เล่ามาว่า ทุกครั้งที่ คุณครู ไปไหว้ครูเนี่ยก็จะมีอาจารย์ไปด้วยก็คือน่าจะได้เรียนรู้มาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ไม่คิดว่าจะได้มา
อ่า ใช่ ไม่คิดว่าจะต้องมาทำให้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับผม
ต้องมาเป็นหลักอะไรมากมายขนาดนี้ เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนหนึ่งสมัยก่อนเป็นคนไม่นิ่งอ่ะ สมาธิไม่ค่อยดีมั่งอะไรมั่งแล้วก็ คนซนอ่ะ มันก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะพอเริ่มต้องมาอ่านโองการเริ่มต้องมา ทำงานแทนครูบาอาจารย์เหมือนคุณหนอมเนี่ยท่านเคยไปไหว้ครูที่ไหนเคยไปทำอะไรที่ไหน บางคนมาครูไม่อยู่แล้วแต่ก่อนแกจะเสียชีวิตนี่ก็ยังบอกเลย ต่อไปนี้ถ้าจะ อะไรนะ ไปหาจอร์จเลย
มีงานเกี่ยวกับการ
ครูมอบให้จอร์จหมดแล้วเนี่ย
อ่านโองการอะไรอย่างนี้
เราก็เลยต้องไปทำงานแทนท่านเป็นเหมือนตัวแทนท่าน
ครับผม
อ่าก็ก็ทุกวันนี้ก็ ทำพิธีไหว้ครูมั่งไปตั้งศาลพระภูมิมั่งอะไรมั่งแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้รับเป็นอาชีพหรอกเพราะว่าหนึ่ง ความรู้สึกของเราอย่างหนึ่งถ้าถ้าเราจะต้องไปทำอะไรซึ่งไปแย่งอาชีพ
คนอื่นเขา
คนชาวบ้านเขาพื้นบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่นักวิชาการอย่างเราไม่ควรทำควรไปส่งเสริมเขามากกว่าว่าจะไปแย่งเขาทำมากิน อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนก็ตั้งวงปี่พาทย์เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ไปตัดราคาใครไม่จะไปแถมให้ใครอะไรอย่างเงี้ยตั้งราคาก็สูงกว่าคนอื่นจ่ายค่าตัวก็สูงกว่าคนอื่นเพื่อไม่เห็นว่าเราเราเราพยายามจะ จะจะยกย่อง ปี่พาทย์ศิลปินต่างๆให้มันสูงขึ้นอ่า
ว่าคุณค่าของปี่พาทย์เนี่ยมันมันมันกับค่าตอบแทนในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ควรแค่นี้นะเพราะมันเป็นศิลปะชั้นสูงที่ที่
ใช่ ใช่
ที่คนดนตรีไทยเนี่ยยึดถือปฏิบัติกัน
บางทีคนยังบอกว่าอุ้ยทำไมอาจารย์จอร์จรับงานแพงกว่าวงอื่น บอก นักดนตรีแต่ละคนเนี่ยกว่าเขาจะเล่นดนตรีให้เราฟังได้เนี่ยเขาต้อง ถ้าถ้าพูดถึงเป็นเงินนะคนนึงเนี่ยก็จะปั้นได้ขนาดนี้หมดเป็นล้านนะ แล้วเรามาให้เขาสองร้อยสามร้อยเนี่ยไม่คุ้มหรอกสวัสดิการต้องดีต้องรับการยกย่ออะไรต่างๆมากมาย
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มาอยู่ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านจอมบึง
ชีวิตหนุ่มน้อยคนหนึ่ง มาร่ำเรียนที่ราชบุรีพศสองพันห้าร้อยสี่ สี่สิบหกฉันได้เข้าเรียน ฉันมาอยู่บ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พึ่งให้ฉันได้ร่ำเรียน ดีดสีตีเป่าฉันภาคเพียร ร่ำเรียนอย่างตั้งใจ ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เอกดนตรีหมู่บ้านจอมบึง จบออกมายังใฝ่ถึง หมู่บ้านจอมบึงพี่น้องดนตรี เราเด็กบ้านเครื่องบ้านเครื่องชายทุ่ง ไม่มีตึกสูง ที่ฉันอยู่มา ฝึกปรือความรู้ ทักษะวิชา จนจบออกมา ฉันได้เป็นครู ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ เอกดนตรีหมู่บ้านจอมบึง จบออกมายังใฝ่ถึ งหมู่บ้านจอมบึงพี่น้องดนตรี เราเด็กบ้านเครื่อง บ้านเครื่องชายทุ่ง ไม่มีตึกสูง ที่ฉันอยู่มา ฝึกปรือความรู้ ทักษะวิชา จนจบออกมา ฉันได้เป็นครู เรียนจบออกมา ฉันได้เป็นครู